ใต้ใต้หัวอีกลาง
หนึ่งกันยาครับ
นั่นล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ อันนี้ก็คือ
หาหมองงามๆมันก็เฮ็ดบางหันก็ได้มองเป็นแปลนนั่น
ปู่จานนะคะ ซึ่งเอ่อมีคนฝันเห็นว่าพอเฮงยืนอยู่ต้นจานแม่นบ่พอ
เออบักต้นมันบามันบาสิมาเอามันไปใส่
เพิ่นอยู่ไสอันผู้อันฝันนั่น
มันมาหน้าอยู่มันมา มันมานำข่อยมันมาแม่ป้าเขาได้เด้ก็เด้อมันบอกข่อยนี่ซั่น
เพิ่นฝันแม่นบ่
มันฝันแม่ป้าก็ฝันว่าพวกลูกบอกเลขให้ข่อยแล้ว เอาบักต้นกูให้มึงวางสิมันแล้วว่า
ค่ะ
มันว่า มันไปใส่มึง
ฝันว่าพอเฮงเอาเลขให้พอเฮงก็ยืนอยู่ต้นจานแม่นบ่
ครับ นี่ละปูให้มองนี่ละ
เอออยู่นี่ล่ะอยู่ห้องบักกาดนี่ล่ะมันว่า
ครับ
อืมค่ะพี่น้อง อันนั้นเป็น
มันบอกมันฝันมันถือเรียกผู้เทียได้บักต้น
ความฝัน หน้าเพิ่นอยู่ไสแม่
ก็น้ำนาเดียมร้านนาเดียมนี่ล่ะ
โอ้ร้านน่ะเหลื่อมนะคะท่านผู้ชม
ที่ว่านาเดียมส้นข่อยเอาเลขกันล่ะ
เพิ่นบอกว่าเลขอยู่กับพอเฮง
มันว่าเลขรถกันเงี้ยพอใหญ่มันว่า
วายเห็นแล้วพี่น้องสามมังเกิงอยู่บ่นี่
เรียนรู้ค่ะเวลาแร้น
เจตังโอ ย สัตว์คักสัตว์แน่
คักบ่
โอ้ยอย่าให้ให้อย่าว่าท่วงเด้อ
บาทเดียวไปก็คักแท้ อ่า
ให้ท่วงแน่เถอะนี่แม่นี่แม่
เวลาเงาคันคือขึ้นก็เอาน้ำเดียวเห็นบ่ฮักวันแปดสามหัวปีไก่เนาะ
แม่นอยู่บ่พ่อเบิ่งกันดูโอ
ปรากฏว่าถ้าท่านถากได้น่ะเหลี่ยมห้องไอ้ป้าน่ะเฮ็ดไล่แล้วได้แล้วมันก็
้ โอ้ยเลขสัตว์ขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม
ตัวใดเอาแป้งท่าบ่
เลขหาเลขหากษัตริย์เลขสามกษัตริย์แม่
นั่น
อีหลีเลข
บ่ไป
โอ้ตรงกับ
เขา
โอ้เด็กหามาไงแท้หั่น
เขาเลขเจ้าเลยได้อนี่แม่
อืม
ตรงกับปูล้านสมเนอะเมื่อวานผมเห็นสามหา
นี่ละอีพังไงคนนี้ละนี่
ครับ
เอาเจ๊ตังก็เห็นเป็นแปดสามห้าค่ะพี่น้อง
อืมนี่เก็ดสามหาแปดสามหามันสิได้กันนี่ละนี่นี่กับแปด
แปดสามห้านะคะ พี่น้องแอดแอดเห็นเป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องท่าแป้งดอกพ่อเพิ่นให้แล้ว
มันต้องท่าดอก
บ่บ่ต้องท่าเห็นแล้ว
สัตว์แม่นบ่
พอเห็นเห็นตัวใดนี่ เบิ่งก็ดูเอา
ผมว่าเบิ่งกัน
เอาเบิ่ง
ก็ไปเอาเลขข้าวมันอกหลบไม่เอา
เอาเจ้าเบิ่งก็ดู
เห็นบ่นะ
เห็นบ่
แกล้งบ่ตัก
เห็นแท้ว่าแต่พอเฮงว่าท่านได้อันเอามีดออกซ้ำเห็น
งามอีหลีเลยแกล้งคันไม่พันนะคันสิได้
เห็นเลขสามมันเกิ่งหนึ่งกับเลขห้า
คันยังทันคอยเฮ็ดอะเดียมห้องน้ำฝนไปเสียคอยถาก
แต่ว่าหนูเห็นอยู่เลขสามเลขห้าเลขแปด
เห็นสองตัวบ่ เห็นสามกับหานี่นะ
แปดสามห้า
แปดสามห้า
แอดแอดเจตังเห็นแปดสามห้าเด้อพี่น้อง
ไม่เอาแป้งมาไว้เลย
เห็นแต่พระท่านได้ถิ่มมีดผลว่าเห็นสัตว์แต่ตอนนั้นแล้ว
อันนั้นข่อยเจ้าฟันไม่ต้องให้ข่อยและบ่ขนาด
เจ็ดมาอยู่บ่
กับโบแน่เนาะครับเนาะ
เยอะเดียว
พ่อเห็นตัวใด
เจ็ดคืองามแต่เจ็ด
พ่อเห็นเจ็ดบ่ค่ะ
เจ็ดกับเจ็ดสามหาเนี่ยถ้าเห็นเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งละใช้มีด
เจ็ดยังพ่อ
นี่เลขเจ็ดนั่นเลย
ใช้มีดถอยมากกว่าเนี่ยพ่อใหญ่ใช้มีดเลย
คือจังเลขหนึ่ง
อันนี้บ่
เออนั่นน่ะ
อยู่หุ่นครับยายพูนอยู่อันหนึ่ง
นี่บ่อันนี้บ่ เจ็ดหนึ่งบ่
ฟันเอาไปตองกันนะ
นี่บ่
เออนั่นน่ะเลขหนึ่ง
อ๋อพ่อเฮงเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
อืมก็บ่แน่ละคือเรา
เจ็ดหนึ่งบ่พ่อ พ่อเฮงเป็นเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งเห็นแค่สองบ่ค่ะ
ข่อยมาเงยหลายแถวหมู่บ้านหนูนี่แม่
สองตัวเท่านั้นน่ะ
คุณพ่อเห็นสองตัว คุณพ่อว่าไม่ให้ลงทุนเยอะ ให้ลงทุนเธอเดียวตุ่มให้ได้โชคลาภโลดพี่น้อง
เจ็ดหนึ่งคักๆเลยครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งคักคัก
งามเลยเนาะงามบ่ฮือบ่จังได
ค่ะ ของพ่อเฮงอาจจะเป็นเลขล่างก็ได้พี่น้องของเจ๊ตังเป็นเลขเทิงซะ แปดสามหาพอเฮงเห็น
นี่นี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่งต่อกันเลย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เอาพี่น้องเบิ่งเอา
นั่น
แต่ว่าก็ถือว่าสัตว์เนาะพ่อเนาะ
จัดอยู่ไหม
หนูว่าสัตว์เด้สัตว์อยู่เลขเจ็ดพ่อก็สัตว์อยู่ค่ะ
ซอยกันเบิงเด้อครับเด้อ
ต่อกันเบิ่งว่า
ครับ
ผู้ผู้ส้มตาดีก็ให้แม่นแค่ตัวผู้ผู้
อ่าลองผู้ส้มเบิ่งเนาะตาตากะสิดีอยู่ดอกพี่น้องผู้ใดก็เอา
ผู้เป็น เห็นคือกันบ่
เห็นคือเจ๊ตังกับพ่อเฮงบอคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเด้อให้โชคให้หมานนะคะท่านผู้ชม
โอ้งามเลย
เออ ฮะ
งามว่ะนี่งามอีก
หนูว่า หนูว่างามเนาะหนูว่าฮานี่เห็นสัตว์คักเด้
หนึ่งกับเจ็ดนี่บ่ครับ
แม่นบ่
หนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
พ่อเห็นหนึ่งกับเจ็ด
ที่มันอยู่เลี่ยงกันนี่บ่ครับ
เออตอนแรกเจ็ดหนึ่งแล้ว
พ่อเห็นเจ็ดหนึ่งค่ะ สุกๆมันมานค่ะพี่น้องผู้ใดเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มานะคะ แอดเห็นแปดสามห้าพ่อเฮงเห็นเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
อืม
เนาะพอเนาะ
นั่นล่ะเห็นเห็นเห็นเจ็ดหนึ่งอะล่ะ
เจ็ดหนึ่งก็แปดสามหาที่บ่ครับ
ตามนี้แหละ เจ๊ตังเห็นแปดสามห้า
นั่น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 เห็นปะ
ฮะ
อืมเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ เห็นอยู่ข้างบนนี่บ่ครับ
เออนั่นล่ะ
อ๋อ
เจ็ดงามบ่เจ็ดตัวใหญ่นั่นเห็นบ่
ครับ
พอเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเอาลองพิจารณาไว้นะคะ ตัวเลขของคุณพ่อเฮงนะคะ ที่ขอกับปู่จาน
อืม
พอพอว่าเห็นอ่า เห็นบ่คือ
ให้บุญธรรมเห็นสามหาเบิ่งดู
เห็นบ่คือหมูเด้เห็นเจ็ดหนึ่ง
เห็นบ่คือหมู
ครับ
เจ็ดหนึ่ง
สังเกตเบิ่งคุณพ่อนี่คือ
คุณพ่อ คุณพ่อเฮงเพิ่นเห็นเจ็ดหนึ่งเนาะเจตังเห็นแปด
เฮี้ยงเฮี้ยงเฮี้ยงกันลองช่องนี้เนาะเจ็ดหนึ่ง
สามหา บ่ครับ
ค่ะ
อ่า
คุณพ่อบ่ค่อยเอาหลายโตเลยพี่
ผมยังแนมบ่เห็นอยู่นี่
ฮะ
น้องส่วนมากก็ได้แต่สองโตเนาะพ่อ
ผมยังแนมบ่เห็นอยู่
อ่า
เนาะ
สองตัว
เดี๋ยวผมเบิ่งอีกก่อนเด้อครับเด้อ
พ่อเห็นแต่สองโตนะคะท่านผู้ชม
อ่านั่นแหละชัดเจนว่า
เจ็ดหนึ่งบ่พ่อ
เจ็ดหนึ่ง
ค่ะเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
เนี่ยบ่มีไหนคักนี่ยังตัวใหญ่คัก
อืมอันผู้ใดก็ฝันพ่อเล่าให้แฟนคลับฟังดู ผู้ผู้ฝัน
อันนี้บ่ทันรู้จักอยู่นะ
เอาเจ้าบ่ฮู้บ่โอ้มีแต่แม่เน่าเล่าให้ฟังนะคะ
บ่บ่ทันรู้จัก
ว่าเลข
เออ
เพิ่นบอกว่าพ่อเฮงนะมายืนอยู่ต้นจานนี่ละว่าซั่นเลข
อันนี้บ่ทันรู้จักอยู่
บ่
อ่า
เอาแม่เน่าเราให้ฟังแล้วล่ะค่ะเบื้องต้นนะคะ
เออ
แต่ว่าแอดก็คิดว่าตัวเลขอาจจะอยู่น้ำพอแห้งพอแห้งถากออกมาแล้ว ในสูตรเขามีอยู่บ่พอเจ็ดหนึ่ง
บ่มีตั้งแต่แปดหนึ่ง
เอาเหรอ แต้มหนึ่งเหรอ
แปดแปดหนึ่ง
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ในสูตรเขามีแปดหนึ่ง
อืมค่ะนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขอยู่ต้นจานเด้อพี่น้องเด้อสุกๆมันมันสุกุสุกคนค่ะ
งวดที่ผ่านมาหรอกอันนี้นี่นี่
งวดงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
เออนี่มันมาเข้าแปดสามนี่บ่
มาเขาแปดสามโอ้ครับ
ชื่อตั้งแต่แปดชื่อตั้งแต่เจ็ดห้าโอ้เจ็ดสาม
ครับ
<laughs> ชื่อเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดห้า
ครับ
เท่านี้ละครับอันศูนย์สามศูนย์ห้า
แสดงว่าเลขเข่าอยู่เนาะครับเนาะ
เนี่ยเข้าอยู่
เข่าบนเนาะครับเนาะแปดสาม
อืม นี่
เข้าแปดสามตรงๆ
เออนี่งวดมันออกกันเก้าสี่นี่
ครับ อันนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาครับเก้าสี่แสดงว่าสองงวดติด
เออ นี่ว่าเก้าสี่ สองงวดติดละ
ครับ
แต่ว่าผู้ซื้อบ่มักตัวนี้มาซื้อเก้าห้า
ครับ
มันผลว่าออกเก้าสี่งวดที่ผ่านมามาซื้ออันแปดสามบ่ซื้อมาซื้อเจ็ดสาม
ครับ ครับ
มาซื้อห้าเจ็ดสามก็เรียกผู้จัดทั้ง
พิษแต้มหนึ่ง
ผิดนะ มันผลว่าออกแปดสาม
แต่เสียดายนะครับเนาะ
โอ้ย แฟนคลับว่าให้อันนั้นเจ้านี่แหละให้มาหาผู้นี้ล่ะ
สูตรตำอิดเด้อครับ เด้อของพ่อเฮงเนาะครับเนาะ
บัดบัดนี้วันวันวันที่หนึ่งกันยาบัดนี้
ครับ เอา
นะ
มาลุ้นกันในงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับเนาะ
นี่นี่แหละเฮ็ดออกมาก็ได้จังจังซี่ละ
ครับ มี
เฮาเฮาเฮาก็แต่ว่าพอเรียนแถวนี้วันต่อไปเรียนแถวนี้
อ๋อครับสามหกแปดหกสี่หก
เออเรียนแถวนี้ละเออ
ครับครับ อันนี้ตัวเน้นตัวเด่นเนาะครับเนาะ
เรียนเออ แต่ว่าผมกูไว้ก็สามหนึ่ง
ครับ
นี่เห็นบ่
ครับ
สามหนึ่งสามหนึ่งถึงถึงถึงกันไว้
กันตัวกันเนาะครับเนาะ
นี่ตัวแปดหนึ่ง
ครับ
มันมากันกับเลขผู้จันทร์
ครับ
เลขผู้จันทร์เขียนหนึ่งเนาะอันนี้มันเข้ามันมาเป็นแปดหนึ่งคือว่าตัวเด่นมันมีแปดกับสามคือว่าจับรักแปดกับรักสามนี่แหละ
ครับให้จับใส่เนาะครับเนาะ
จับนี่เราจับไว้แล้วจับให้ไว้แล้ว
บ่มีเด็กวิ่งบ่ครับ วิ่งตัวเดียวนะ
วิ่งตัวเดียวเป็นสามนี่แหละ
วิ่งสามเนาะครับเนาะ
วิ่งสามเนี่ย
ครับ เป็นชุดเต็มเด้อครับ
อืม
เด้อสูตรตำอิดของพ่อเฮงนะครับ
อืม
ตัวเลขเพิ่นก็จะมีสามสามสามหนึ่งสามเจ็ดสามหกแปดสามแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหกสี่สามสี่หนึ่งสี่เจ็ดและสี่หกนะครับเนาะ
อืม
สำหรับตัวเน้นจะมีสามหกแปดหกสี่หก
เออนี่แหละ
และสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับมีสี่ชุด
ตัวพวกผมไม่อืม
ที่วงกลมไว้เนาะครับเนาะ
อืม
อันนั้นก็เป็นตัวกันเด้อครับเดินส่วนมากเพิ่นจะเข้าตรงๆหมดครับ
อืม
ส่วนมาก
พอตรงๆเลย
ครับ ไม่ต้องกลับเนาะครับเนาะ
เออไม่ต้องกลับ
สูตรตำอิดบ่ต้องกลับเด้อครับ เด้อ
อืม
ส่วนมากจะเข้าบนเข้าล่างครับ
แต่ว่ามันมันเน้นหกหกคือไทยแต่ว่ามันจะเข้าคือบ่เข้านั่นนะ
ครับ ครับ
งวดนี้มันควงกว่าไม่หก
ส่วนมากจะเข้าบนหรือเข้าล่างครับ
บน
เข้าบนเนาะครับเนาะ
เข้าบนได้
เขาเรียกถูกตัวนี้
อืม
ครับ
บ่เลขถูกบ่
เด็กทูบปูจานเท่ากับ
สามหกไหม
สามศูนย์หกสูตรตำอิดของพ่อเฮงกับสามหกกนาพิจารณานะครับเนาะ
อืม
มันก็มันก็เข้ากันกับกันกับถูกตัวล่ะ
เพิ่นน่าจะให้ตัวเดียวกันอยู่ ครับ
สามหก
อืม
โอ้คือคือ
พิจารณาเอาเด้อครับ เด้อ
วันนี้ศูนย์นี่แม่มักศูนย์ก็อาจจะเข้าเป็นไป
เออ
อันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อครับ
ได้เด้พี่น้อง
เด้อสูตรตำอิด
เนาะพ่อ
เน้นๆบนอย่างเดียว
อย่าลืมเด้อล่ะเอาอันนี้น้ำเนี่ย
เออ
โอ้ข่อยสิซื้ออยู่
สามศูนย์หกนี่เนาะแม่
ซื้อสามศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดแล้วซื้อ
เออ
อืม
อะไรลงเนาะซ้ำ
ครับ เน้นๆบนอย่างเดียวเด้อครับ
บนบนล่าง
เด้อสูตรของพ่อเฮงเพิ่นมาให้เสียเงินหลายลงทุนหน่อยเพิ่นว่า
บน
มีทั้งหมดจะคู
หรือว่าตัวนี้ไว้ก็นี่ละชั่วโมงก็ไว้เนี่ยมัน
ครับ
ตัวนี้มัน
หากวันเฮ็ดไว้มันบ่ซื้อมีแต่ซื้อเจ็ด
เน้นเน้นแค่สามชุดเนาะ
สี่ชุดนะครับตัวเน้น
สามแปดสามบ่ซื้อ
สี่บ่
มีสี่ชุดนะครับ มีสามหนึ่งสามหกแปดหกและสี่หกด้วยครับ เดอ
ค่ะ
ชุดเน้นๆ ไม่ต้องกลับ บนอย่างเดียว
บนได้มัน
หากวันเราเฮ็ดกับ
ครับ
ออกจะออกบน
เขาอยู่เลย
ครับ
เนาะ
ถ้าเป็นเราเจ็ดสาม
สูตรนี้มักออกบนด้วยครับ
เขาตัว
เด้อ
ของพ่อแห้งเขาตรงๆได้งวดที่
ผู้ใดมีทุนหลายกับกันไว้เนาะพ่อเนาะ
เออ
แล้ว
กันล่างไว้นํ
บางที่ บางที่หามันมาห้าแปดมากสิมันก็
ครับ
แปดกับสามมากสิมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ
อืม ค่ะ
อืมครับครับ
เลขเด่นนี่มีสี่แปดสามเนาะ
อืมแต่ว่าเรียนที่สุดก็มีแปดกับสาม
อ๋อ เด่นที่สุดงวดนี้คือแปดกับสามนะคะท่านผู้ชม
แปดกับสาม
ลักลอยนะครับ
หลักร้อยบ่มี
บ่มีลักลอยนะครับเนาะ
เอาเอาสองตัว
สามมันกันแปด
อ๋อเอา
เอา
มันก็
สองตัว
เอา
เอาสอง
พ่อเนาะ
สองตัว
ตัวแคนแคนๆพี่
ครับเนาะ
อ่า
น้อง
แต่สำหรับเด็กวิ่งวิ่งสามเด้อครับเด้อสูตรตำบิดให้วิ่งสามนะครับ
อืม
ของพ่อเฮงเนาะครับเนาะจำไว้เด้อครับ เด้อวิ่งสามนะครับ
คือคือคือพี่น้องแฟนคลับ
สูตรตำบิดพ่อเฮงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มันเข้ากันไหมกับ
พอให้เฮ็ดสูตรนี่คือจริงๆแล้วเฮ็ดสูตรนี่เขามาตั้งแต่ที่เราเฮ็ดเด้
อืม
ที่เราเฮ็ดนะคะ
หัวเด็กไล่เกลือเขาจุมือ
บัดนี้
ครับ
เขาก็ไม่สุดเต็มเนี่ย
มือว่านก็มา
สองงวดสามงวดเอองวดที่งวดที่สามเองเนาะ
ข่อยบ่ได้เมืองน้ำมันเด้ข่อยไปลกหน่อยก็แม่ก็บ่
ครับงวดที่สามเขาเลย
เบิ่งเบิ่งเฮ็ด
ครับ
ค่ะ
สูตรเต็มที่แรกผมบ่
อ่ะ ครับ สูตรเต็ม
นี่ เฮ็ดสูตรเต็มงวดแรกว่านี่นี่นี่
ครับ
งวดแรกเขาเลยเนาะ
มันมาเข้าเก้าสี่
ครับ
อ่า
เขาตรงๆเลยงวดแรกพี่น้อง
เข้าตรงๆเลย
งวดแรกเก้าสี่
อ่าใครยังไม่
เอองวดที่สอง
ครับ
ติดตามมาดูนะคะ
นี่งวดที่สองก็มาเข้าแปดสาม
ครับ
นั่น
อ่าตอนนี้งวดที่สาม
ครับ
มันสิมาตัวไหนเท่านั้นล่ะนี่แต่ว่าที่ที่ที่
งวดที่สามเนาะครับเนาะ
ที่เน้นๆไว้ก็คือแถวนี้ล่ะ
ค่ะ งวดที่สามมันสิมาตัวใด
วันที่หนึ่งกันยาด้วยครับ เด้อวันที่หนึ่งกันยา
ฟันธงตัวใดพอสี่จากตัวเลยเอาฟันธงตัวใดตัวหนึ่ง
ฮะ สูตรที่นี่สามหกนี่แหละ
อ๋ออีพ่อ
มักสามหกตรงกับเลขถูกปู่จานพอดีเลย
มักสามหก อืม
พ่อฟันธงสามหกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เข้ากันกับเด็กกูอยู่
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่ นี่เด็กเข้ากันกับเด็กหลวงปู่
ให้ชมเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อให้ชมเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะเพื่อตรงใจกับอาจารย์อื่นเลยอาจารย์อื่น
โอ้
มันนี่ก็เป็นสูตรของพ่อแห้งนะคะกะแอดมินกะคิดว่าผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามตัวเลขโชคลาภของพ่อแห้งก็อยากให้ติดตามเบิง
อ่า
โอ้
นะคะแอดมั่นใจว่าตัวเลขของคุณพ่อในสูตรสูตรที่พ่อแห้งคิดค้นเองนะคะ
ย
แล้วก็บ่ได้ไปลอกสูตรไผมาได้เนาะพ่อ
ว่า
เห็นบ่
เฮ็ดเองคิดเอง
เฮ็ดเองเฮ็ดเองเลย
เข้าดีเดินดีพี่น้องก็อยากให้พี่น้อง
อืม
เด็กเล่าอยู่มันถือกูอีแก้วไว้
อ่า เข้ามาติดตามรับชมพิจารณาเบิง
มันมืออื่นหมดเด็กเล่าเสีย
ค่ะ ตัวเลขกับว่าหลายได้ของพ่อแห้งแต่ว่าสูตรนี้นี่เน้นบนบ่พ่อ
อ่าบ่ได้ เน้นบน
เน้นบนอย่างเดียว
เออไม่แต่บทมันมีรางก็เสีย
เน้นบน
แต่ว่าล่างนี่ก็กลับไปจัก
เลย
ล่าง
หน่อยบ่
ล่างก็เฮาก็เฮาก็กลับไปก็ได้ คือว่าบางที่หามันมาสองตัว
ค่ะ
มีแปดกับสามมาสิ
ค่ะ
มันตัวหนึงเข้าบนตัวหนึงเข้าล่างก็ได้นะ
อ๋อ ให้พิจารณาไว้จักหน่อย
เฮ็ดบ่
แต่ว่าที่เน้นๆคือสิเน้นบน
เออ เน้นบน
นะคะท่านผู้ชม
อืมเขาจะว่าเขาก็คูณไปก็ได้ อืม
ก็ควรนะ
อืม
พูดไป
ซื้อเลขมันบ่มั่นใจคัก
ตามสถิติเดิมส่วนมากจะขึ้นบนเนาะครับเนาะ
จะขึ้นบน
ครับ
พ่องวดนี้พ่อมั่นใจให้แฟนคลับเอ่อจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็เลขเดินดีแฟนคลับว่าให้ตามอีพ่อแน่นะ
เรียกเดี๋ยว เดี๋ยวมากร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นแหละหัว
นั่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับเด้อ
นี่ก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พี่น้องบ่ต้องกังวลเด้องวดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับเลขของพ่อเฮงบ่หลายคู่
หกสาม พันไงแห้ง
นี่ละ
เนาะพ่อเนาะ
ให้แห้ง
คือว่าตัวเน้นมันก็มีสามหกเนี่ยละ
หากก่อนออกศูนย์หกสามในหมู่บ้านเฮานั่นเด็กที่เฮาปีไก่
เอาติ
อืม
ครบรอบบ่นี่
ครบรอบบ่ครับ
ครบแล้วซึ่งหัวเถา
แน่
ศูนย์หกสาม
ซื้อรถเถ่าอีแม่มา
อีเขียวฝันพอนี้อีเขียวฝันเกี่ยวมันออกทั้งสามตัว
บ่ครับ
บ่
อืม
เอ้าเข้าสูตรตำอิด้พอดีเด้เนี่ย
โอ
มันเข้าสวด
อืม
ค่ะ
พอดี
ครับ
พี่น้อง
มันก็ได้ศูนย์หกสามศูนย์สามหก
นะคะ อ้าวพ่ออันอวยพรให้แฟนคลับนะคะ
ศูนย์หกสามศูนย์สามหก
อ่า
อวยพรแฟนคลับจัก
โอ
เออท่าน้
หน่อยเนี่ย
ให้โศกโศกมันมันให้มันมีโศกไม่หลับตัวเอาไป
ผู้ชมเบิ่งเอานะให้มีโชคมีลาภให้โชคๆมันๆ
ค่ะ
แล้ว
เออให้มี
โศกไม่หลับตัวให้
ให้โชคมีลาภนี่
ให้เฮงๆรวยๆนะพ่อเนาะ
เออให้ให้ให้
ด้วย
นะคะท่านผู้ชม
รวยๆปังๆกันเออ
ผู้ใดเข้ามาติดตามนะคะท่านผู้ชมก็
เออ ผู้ใดเขาติดตามได้ครับ
ฝากกดค่ะ
นี่ละ เลขตัวที่ให้ก็ได้
ค่ะ
อ่า
ก็ภาวนาขอให้แฟนคลับ
เออ
แฟนช่องโชคดีมีโชคลาภนะพ่อเนาะ
โชคดีมีโชคลาภให้มีเงินมีทองเต็มกระเป๋า
ฮะ ค่ะ ให้มีเงินมีทองเต็มกระเป๋าให้เหลือจากหันก็ให้ไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดโชคดีมีโชคลาภทำบุญเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า เออทำ เออ ไปทำบุญต่อ อืม
นะคะ
เออเกี่ยว
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจังใดโชคดีมีโชคลาภเดี๋ยวแอดจะเอาอันเบอร์ของพ่อแห้งลงให้กับเอ่อเลขที่บัญชีเด้อพี่น้องนะสำหรับผู้ใดที่ขอเลขที่บัญชีมานะคะ
ศูนย์หกสามนี่แหละศูนย์หกสามนี่แหละ มันถือ มันถือแต่เลขเล่าตัว
เอาสำหรับคลิปนี้โศกๆมันหมานๆขอบคุณทุกท่าน
อ่าโชคโชคมันมัน
เลขเล่าตัวเขาก็โอนมาให้คนเนี่ย
นะคะ ทุกกำลังใจนะคะขอบ
อ่าขอบคุณครับ
เลขเล่าคือ
ขอบคุณพ่อแห้ง
ให้
ถือ
หลายๆค่ะ
มีโชคก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
เห็นบ่ พอถือ
ให้
ะ
เลขเล่าคือถือถือเสียละ
มีลำลำด้วยๆกันทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สองลูก
พี่น้อง สวัสดีค่ะ